มาดูตัวอย่างที่ หก ในเรื่องของมัธยฐานนะครับ ของข้อมูลอายุการใช้งานของแบตเตอรี่นะครับ สุ่มเลือกแบตเตอรี่จำนวนหนึ่งนะครับ ตามตารางต่อไปนี้นะครับ นี่คืออายุการใช้งานเป็นเดือนนะครับ และตรงนี้คือจำนวนแบตเตอรี่นะครับ สิ่งที่นักศึกษาต้องหาคือ หาผลรวมของแบตเตอรี่ออกมาก่อนว่าเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้รวมแล้วเท่ากับ แปดสิบห้า นะครับ สิ่งที่นักศึกษาต้องหาคือความถี่สะสม ความถี่ชั้นแรกก็คือสอง ใช่ไหมครับ สองบวกสี่ก็คือหก หกบวกสิบสี่ก็คือยี่สิบ นะครับ ยี่สิบบวก ยี่สิบเอ็ดก็เท่ากับสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดกับสามสิบแปดได้เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้าบวกหกก็ได้แปดสิบห้า แสดงว่าเท่ากันนะครับ ความถี่ ตรงนี้เท่ากับ แปดสิบห้า เพราะฉะนั้นต้องหาตำแหน่งของมัธยฐานนะครับ ตำแหน่งของมัธยฐานก็คือ แปดสิบห้า หารสอง ซึ่ง แปดสิบห้า หารสอง ก็คือ สี่สิบเอ็ด เอ้ย สี่สิบสองจุดห้า นะครับ สี่สิบสองจุดห้า มันจะตกอยู่ชั้นไหน เรามาดูอย่างนี้ครับ ตกอยู่ชั้นไหน อ่ะ ตรงนี้มีสองคนใช่ไหม ก็คือคนที่หนึ่ง คนที่สอง นะครับ แสดงว่ามีหกคน ก็คือคนที่สามถึงคนที่หก นะครับ ตรงนี้ก็เริ่มที่เจ็ด ถึงคนที่ยี่สิบ นะครับ ตรงนี้ก็เริ่มที่ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบเอ็ด แต่เราต้องการหาคนที่สี่สิบสอง เพราะฉะนั้นคนที่สิบสองตกอยู่ชั้นนี้ ถึง เจ็ดสิบเก้า เพราะแสดงว่าชั้นนี้เราเรียกว่าชั้น มัธยฐาน เอาชั้นนี้มาคำนวณ นะครับ เอาคำนวณ เพราะฉะนั้นตกอยู่ในชั้นที่ สามสิบสอง ถึง สามสิบเจ็ด นั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือขอบล่างของชั้น สามสิบสอง ก็เอา สามสิบสอง ไปลบ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมครับ เพราะว่าเอาตัวต้นไปลบ ศูนย์จุดห้า นะครับ ถ้าขอบบนต้องเอาไปบวก ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น สามสิบสอง ลบ ศูนย์จุดห้า ก็เท่ากับ สามสิบเอ็ดจุดห้า นั่นเอง I นะครับ I เอาตัวนี้ตั้งก็ได้ครับ ใช้เราวิธีการหา I เราหาได้หลายแบบนะ เอา สามสิบสอง ไปลบ ยี่สิบหก หรือ สามสิบเจ็ด ลบ เอ้ย สามสิบเจ็ด ลบ สามสิบเอ็ด ก็ได้หก ใช่ไหมครับ ก็ได้หก โอเคนะ เสร็จแล้วความถี่สะสมที่ต่ำกว่าชั้นฐานนิยมตกอยู่ตรงนี้ก็คือ F อ่ะ กูใส่คำว่า F เข้าไปก่อน ตัวนี้ก็คือ เอฟ เอ็ม นะครับ อ่ะ เอฟ เอ็ม แสดงว่าตรงนี้คือ สี่สิบเอ็ด ตรงนี้ก็คือ สามสิบแปด อ่ะ หน้าที่ของนักศึกษาก็คือแทนค่าลงในสูตรตัวนี้นะครับ พอแทนค่าลงในสูตรตรงนี้ปุ๊บ L ก็คือ สามสิบเอ็ดจุดห้า บวก หก คูณด้วย n ส่วนสอง ก็คือ สี่สิบสองจุดห้า นะครับ ลบ f ก็คือ สี่สิบเอ็ด นะครับ หารด้วย เอฟ เอ็ม ก็คือ สามสิบแปด นะครับ หน้าที่ของนักศึกษาคือทำก้อนนี้ออกมาก่อน อ่ะ เพราะฉะนั้นก้อนนี้ก็บวกได้ สามสิบเอ็ดจุดห้า รอไว้ก่อนเลยนะครับ เอา สี่สิบสองจุดห้า ลบ สี่สิบเอ็ด นะครับ ได้เท่าไหร่ก็ไปคูณกับเท่าไหร่ครับ อ่ะ ตรงนี้นะ สี่สิบเอ็ดจุดห้า ไปลบ สี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็คูณหกนะครับ ซึ่งคูณหกแล้วมันได้เก้านะครับ ส่วนด้วย สามสิบแปด นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้ สามสิบเอ็ดจุดห้า บวกนะครับ ศูนย์จุดสองสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของก้อนนี้ก็คือเอา สามสิบเอ็ดจุดห้า บวกกับ ศูนย์จุดสองสี่ ก็จะเท่ากับ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่ นั่นเองนะครับ อันนี้คือการหาค่ามัธยฐานนะครับ